สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อ่ามื้อนี้คุณย่าสิมาอัปเดตเต่าถุงเงินถุงทองเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาโตไปขนาดไหนแล้ว อ่า มาดูกันเลยค่ะ มาอัปเดตเต่าถุงเงินถุงทองนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เขาโตมากแล้วนะคะ ก็โตได้ประมาณอ่าแปดเซนแล้วเนาะค่ะ อ่าเราไปเอาเขามาเลี้ยงประมาณสามเซน เขาก็เป็นเต่าชูก้า ชูคาต้านะคะ เต่าดอยแอฟริกาด้วยค่ะเด้อจัดว่าเป็นเต่าบกที่มีความยาว ความใหญ่อันดับสามเป็นเต่ามีลักษณะกระดองแบนราบนะคะ ขยายพันธุ์บริเวณพื้นที่แห้งแล้งเนาะ คุณย่าก็บอกว่า โอ้ยจะเอาเขามาเลี้ยงทำไมล่ะลูก มันน่ารักมันน่ารักหลานไหมค่ะ ไปทางโน้นสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว สวัสดี เอฟ ซี ก่อน เริ่มโตแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เริ่มใหญ่กินอาหารเม็ดเด้อค่ะ ขยายพันธุ์ในที่แห้งแล้งเนาะบริเวณทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาตะวันตกไปจนถึงเอธิโอเปียเขาว่าซั่นเนาะค่ะ ขนาดโตเต็มที่เนาะยาวประมาณสามสิบสามนิ้ว น้ำหนักอันน้ำหนักกว่าร้อยร้อยกว่าร้อยห้าร้อยห้ากิโลกรัมพุ่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ อายุอันอายุยืนค่ะเป็นร้อยร้อยปีเลยค่ะ กินอาหารหลากหลายเนาะ กินอาหารได้หลากหลายเนาะ กินหญ้า กินหญ้า กินวัชพืช ผลไม้ รวมถึงกระบองเพชร เดินเก่งค่ะ เดินเร็ว ชอบเดินเนาะค่ะ อันโตผู้เขาว่าอั่นสิหางยาวเนาะค่ะเพื่อนๆ อ้าวจะไปไหนแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้ โตผู้นี่หางก็อันโค่นหางยาวค่ะ กระดองตรงก้นก็สิเป็นรูปรูปวีเพิ่นว่าเนาะ ตัวนี้คือสิเป็นตัวแม่ค่ะ เบิ่งทรงเนาะ เพราะว่ากระดองของเขาบ่เป็นตัววี ใต้กระดองก็สิอั่นโค้งเว้านั่นแหมค่ะ เข้าข้างในโค้งเว้าเนาะ ตรงใต้ท้องใต้ก้นเพิ่นนี่สิโค้งเว้าเนาะ คันเป็นตัวผู้เนาะค่ะเนาะ อ่า ตัวผู้นี่เวลาขึ้น อ่า ขึ้นผสมพันธุ์ตรงโค้งเว้ามันก็สิ อ่า ไปแนบกับหลังเนาะค่ะเนาะ ไปแนบกับหลังตัวแม่เนาะจ้ะ และตัวผู้ก็สิกระดองโค้ง ท้อง ท้องก็สิบุ๋มนะคะ ตัวผู้ อันนี้คือสิเป็นตัวแม่เพราะว่าใต้ท้องเขานี่สิ สิแบนราบเนาะค่ะ แบนไปเลยนะคะ บ่มีโค้งมีเว้าเนาะ ก็กินอาหารเม็ดกินผักบุ้งนี่ล่ะค่ะ ผลหมากรากไม้ อั่น แอปปงแอปเปิลก็ให้กินอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ให้กินหลายเนาะ อั่น เช้าเช้าก็สิพาไปแช่น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะ แช่ อ่า ครึ่ง บ่ต้องแช่หลายเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำสิเข้าจมูกเขา เขาสิเป็นหวัด อืม พาไปแช่น้ำอุ่นตอนเช้าเพื่อให้เขาขับถ่ายน่ะค่ะ ให้เขาเดินอยู่ใน อั่น อั่น กระบะของเขาเนาะ กระบะของเขา ประมาณ อั่น ยี่สิบสามสิบนาทีพู้นล่ะค่ะ เขาก็สิถ่ายออกมาเนาะค่ะเนาะ คันบ่ซั้นเขาก็บ่ถ่ายเดะค่ะ เดินไปทางพู้น ทางพู้น ทางพู้น เดินไปทางนู้น นี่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 มาดูหน้ากล้องหน่อยเร็ว เต่าน้อย เต่าน้อย ตากแดดบ่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตากแดดดุก็แฮ่ง อั่น แฮ่งโตเร็วว่าซั้นเพิ่นว่าเนาะ ไปทางโน้น ไปทางโน้น ให้เพื่อนๆดูหน่อย อันมีคนมาขอซื้อเนาะค่ะเนาะ หลานก็บ่ขาย บอกว่าเดี๋ยวเขาโตเขาก็สิบ่ เขาก็สิมี อ่า ไปมีคู่มี มีคีมเขา ก็เลยย่าก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ให้เขาไปเป็นแม่พันธุ์แม่หยังพู้น เออ รอให้โตกว่านี้ก่อนย่าเพิ่นว่า อืม คันเขาโดนน้ำหลายเนาะ น้ำขึ้นมาท่วมจมูกจั่งซี้ ใส่ประมาณครึ่งกระดองเขาละ อัน อันเลยขาเขามาหน่อยหนึ่งเนาะ น้ำอุ่นเนาะจ้ะ เออ คันเขา เขามีอาการป่วยเนาะ ก็สิมีน้ำมูก อ่า มีน้ำมูก อ่า เป็นนิ่วเพิ่นว่า อาการป่วยของเขาเนาะ สิเป็นนิ่ว เกิดจากการเลี้ยงผิดวิธี ก็สิเป็นนิ่ว เป็นนิ่วแนวใดบุนี่ อ่า ดื้อดื้อเด้อค่ะ แข็งแรง โตไวค่ะ กินอาหารเม็ดแหม ตัวนี้คือสิเป็นตัวอัน ตัวแม่ ตัวแม่ค่ะ ให้เขาโตกว่านี้ก่อนคุณย่าผัดว่า ลูกก็ได้หลานก็ได้ พอเขากินอิ่มนะคะ ก็จะหลับ วันหนึ่งเขาจะถ่ายประมาณครั้งเดียวค่ะ ตอนเช้า ใส่น้ำอุ่นแล้วเขาก็สิถ่ายเนาะค่ะเนาะ ประวัติชูก้าก็บ่มีอิหยังหลายก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นเต่าอันดับสามของโลกเนาะค่ะ มีลักษณะ เต่าของเพิ่นก็เป็น อั่น กระดองราบเรียบเนาะ เห็นบ่ค่ะ นิ่งเลยค่ะ สงสัยสิง่วงแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ก็คุณย่าก็ขออัปเดตส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าเขาโตเต็มที่แล้ว เพื่อนๆก็อยากเบิ่งว่าเขาโตหรือยัง เขาโตหรือยัง นี่เขาโตแล้วนะคะ เห็นไหม โตแล้วประมาณแปด แปดเซน เก้าเซนแหละค่ะ แต่เห็นเขาดูเพศเขาก็บอกว่าเป็น เป็นตัวเมียเนาะค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่านำเด้อค่ะเด้อวันหลังจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ เพื่อนๆก็บอกว่าถ่ายเต่าให้ดูหน่อยโตหรือยังโตหรือยังเนาะค่ะก็วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแล้วนะคะว่าเขาก็โต โตแค่ไหนแล้วค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัว จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ถุงเงินถุงทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย